ครับวันนี้เปลี่ยนเครื่องตัดหญ้า เป็น เลื่อยยนต์นะครับ ก็ง่ายๆจะไปตัดไม้ ที่ล้มอยู่หลังบ้าน ก็แค่ถอดตัวนี้ออกมานะครับ ถอดตัวนี้ออกมาแล้วก็สวมเข้า ที่เดิมตัวนี้ก็ราคาไม่แพงครับ300 200-300 กว่าบาทนะครับ เครื่องตัดหญ้า411ครับ จะไปตัดไม้ต้นไม้ที่ล้มในสวนหลังบ้านนะครับ ก็ง่ายๆครับถอดตัวเดิมออก แล้วก็เอาหัวบาโซ่ใส่เข้าไปแทนเท่านั้นเองนะครับ นี่เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับติดเครื่องเรียบร้อย ทดสอบ ก่อนนะครับ ต้นไม้มะกอกป่าครับมันล้ม ปีที่แล้วมันผุแล้วนะครับ ก็จะมาตัดแค่เปิดทาง ตัดแค่เปิดทางออกท่านเองนะครับ มาลองดูครับว่าจะเป็นยังไง เครื่องตัดหญ้า411 ได้ประมาณนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันใหญ่ อาจจะใช้แรงเยอะไปหน่อยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าขาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขาดเรียบร้อยนะครับ จะแค่เปิดทางเฉยๆนี่ครับ หักแล้วนะครับ หักเรียบร้อยนะครับ ใช้ อะไรงัดก็ออกนะครับ ก็เป็นอันจบภารกิจ สำหรับเลื่อยบาโซ่หัว ตัดหญ้านะครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ อาจจะเป็นงานเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับ ไม่ใช่งานหนักแบบนี้ อันนี้งาน ถือไปเป็นไม้เก่านะครับ ไม้เก่าที่มันล้มมา เกือบ2 ปีเพราะว่าน้ำท่วมมันต้นไม้มันล้ม ต้นมะกอก มันผุหมดแล้วครับ นี่ครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ ตัดขาดเรียบร้อยนะครับ ก็ค่อยๆแย่เข้าไปแย่เข้าไปแย่เข้าไปจนขาดเพราะว่ามันไม้มันหนา หัวบามันเล็กนะครับ นี่ครับ นี่ครับเรียบร้อย ไม้ผุแล้วนะครับ ไม้มัน ต้นใหญ่ เปิดทางเดินเข้าสวนเฉยๆนะครับ อันนี้ก็ใช้เลื่อยธรรมดาตัดก็ได้ นะครับ ใช้เลื่อยมือ ค่อยๆหั่น นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ครับ หัวบาโซ่เครื่องตัดหญ้า เนี่ยครับ นี่ครับ ไม้มัน ผุแล้วก็ใช้ได้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ หัวบาโซ่เครื่องตัดหญ้า นะครับ นี่ ใช้งานเรียบร้อย อันนี้ก็โซ่เก่าจะหย่อนแล้วนะครับ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ นี่ครับ ต้องเติมน้ำมันเครื่องใส่ตรงนี้ด้วยนะครับน้ำมันเก่า เพื่อหล่อลื่นโซ่ตรงนี้นะครับ 411 ครับ แนะนำนะครับ ถ้าจะใช้กับหัวบาโซ่ก็ต้องเป็นเครื่อง 411 นะครับ เพราะว่ามันแรงมันเป็น2จังหวะ มันจะแรงดีกว่า4จังหวะ ถ้าเอา4จังหวะมาทำมันจะ ไม่มีแรงนะครับ ถ้าเป็น 411 โอเค ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ